กลับหัวลงมาข้างล่าง แล้วก็มาห้อยอยู่แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ กับมะเขือเทศพันธุ์อื่นก็ได้นะคะ หรือจะเอาพันธุ์นี้ก็ได้ เป็นมะเขือเทศที่บ่เปรี้ยวเกินไปนะคะ กำลังแซ่บเอากินเบิ่งแล้ว สังเกตเบิ่งจะบ่มีแมลงมากัดเจาะนะคะท่านผู้ชม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าครูหนูเพียรปลูกโดยใส่ดินถ่านไม้หรือเปล่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรมานำเสนอวิธีปลูกมะเขือเทศ แบบที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะบ่เคยปลูกนะคะ ก็คือการปลูกแบบ ห้อยหัวลงนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ตอนปลูกตอนแรกเฮาบ่ได้ห้อยหัวเพิ่นลงนะคะเฮาก็ปลูกตามปกติค่ะเฮาก็ให้ยอดชี้ขึ้นบนฟ้าตามปกตินะคะ มะเขือเทศกระถางนี้นี่ครูหนูเพียรปลูกสองต้นนะคะ ใส่สองต้น แล้วเพิ่นก็แตกกิ่งก้านสาขาออก แบบพอดีพอดีเลยค่ะท่านผู้ชมก็แนะนำเลยว่า ปลูกกระถางหนึ่งนี่ใส่ประมาณสองต้นนะคะ พอดีค่ะ เป็นกระถางดำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสิบห้านิ้วนะคะ เอาบอกละเอียดแน่เพราะว่าเพื่อท่านผู้ชมอยากเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเฮาเอาเก้าอี้มาตั้งไว้ปลูกมะเขือเทศใส่กระถางนะคะ แล้วก็เอากระถางมาตั้งเทิงเก้าอี้ เสร็จแล้วเฮาก็ดูแลไปตามปกติค่ะท่านผู้ชม แล้วมะเขือเทศเพิ่นก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วเขาก็จะโค้งหัวลงมานะคะ กลับหัวลงมาข้างล่าง แล้วก็มาห้อยอยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะห้อยเป็นพวงเลยค่ะท่านผู้ชมคะ นี่ดกน้ำเด้ นี่แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ห้อยลงมาเป็นพวงลงมาเลยจาก จากกระถางนะคะ ต้นมะเขือเทศต้นนี้นี่ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อพันธุ์หยังเนาะ แต่ว่าเป็นพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ลูกดกนะคะนี่ค่ะ เป็นพันธุ์ที่ลูกดก แล้วก็สังเกตเบิ่งนี่ จะบ่มีแมลงมากัดเจาะนะคะท่านผู้ชม มะเขือเทศพันธุ์นี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าครูหนูเพียรปลูกโดยใส่ดินถ่านไม้หรือเปล่า ก็เลยเฮ็ดให้มะเขือเทศที่ครูหนูเพียรปลูกนี่ บ่มีแมลงมาเจาะเลยค่ะท่านผู้ชม บ่มีอีหลีแม้แต่ แม้แต่หน่วยเดียวนะคะ นี่ค่ะ เกลี้ยงม่อนล่อนอยู่ นี่ก็เกลี้ยงม่อนล่อนอยู่ นะคะ เพลี้ยก็บ่มีค่ะท่านผู้ชม เพลี้ยกินผักชนิดอื่นแต่ว่าบ่มากินมะเขือเทศต้นนี้เออแปลกอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยเอามาเว้าให้สู่พี่น้องฟังว่าการปลูกมะเขือเทศให้เพิ่นลามขึ้นข้างบนนะคะ อันนั้นเป็นปกติที่เราปลูกเนาะแต่ว่าเราสามารถปลูกข้างบนนะคะ แล้วก็ให้เพิ่น ย้อยลงมาข้างล่างได้นะคะ นี่แล้วมาเป็นหน่วยอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ แต่ว่าดีที่บ่ลากพื้น ก็บ่ยาวลากพื้นนะคะ พอดีเลยห้อยๆอยู่ส่ำนี้ แล้วเพิ่นก็เป็นหน่วยนะคะ นี่ถ้าเพิ่นจะแตะพื้นมันก็โง่หัวกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ ฉลาดคักมะเขือเทศก็ได้ นี่ค่ะ โง่หัวขึ้นมาแล้วก็ค่อยมาเป็นหน่วยนะคะ เนี่ย เออ มันก็เป็นวิธีที่ดีนะคะท่านผู้ชม ถ้าเฮายิ่งปลูกไว้สูงกว่านี้เพิ่นก็จะย้อยลงลึกกว่านี้นะคะ เหลียวเบิ่งทรงแล้วนะคะ รู้สึกว่า เอ่อ การปลูกมะเขือเทศต้นนี้นี่เฮ็ดให้ปิ๊งไอเดียได้คือกัน เดี๋ยวเทื่อต่อไปครูหนูเพียรสิปลูกสูงกว่านี้นะคะ สูงขึ้นไปจักเมตรหนึ่ง อ่า เบิ่งว่าเพิ่นจะย้อยลงไปได้ส่ำใดนะคะ คือบางเทื่อความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในสวนนะคะนะท่านผู้ชม มันเป็นสิ่งที่บ่มีราคาหยังหลาย แต่ว่ามันเกิดไอเดียนะคะ เกิดแนวคิดนั่นล่ะ คือคุณค่าของการเพาะปลูกนะคะ ปลูกไปนำก็สังเกตไปนำ แล้วเราก็จะได้วิธีใหม่ๆมาใช้มาดัดแปลงใช้ในสวนเรานะคะ และที่สำคัญพอเรารู้แล้ว เราได้องค์ความรู้ใหม่แล้ว ประสบความสำเร็จแล้วในหัวในสวน เราก็มาเว้าสู่กันฟังนะคะ นี่ค่ะ มันก็คือเวทีแห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ กับมะเขือเทศพันธุ์อื่นก็ได้นะคะ หรือจะเอาพันธุ์นี้ก็ได้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อหยัง แต่ว่าเป็น เป็นมะเขือเทศที่บ่เปรี้ยวเกินไปนะคะ กำลังแซ่บ เอากินเบิ่งแล้ว กินได้เลย เพราะว่าปลูกแบบบ่ได้ฉีดสารเคมีอิหยังนะคะ ปลูก ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ท่านผู้ชมเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง ถ้าได้ผลจั่งใดก็มาเว้าสู่กันฟังนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามครูหนูเพียรไว้แล้ว แล้วก็กดกระดิ่งไว้แล้วนะคะ มีอิหยังเป็นเทคนิคใหม่ๆเล็กๆน้อยๆ ครูหนูเพียรก็สิมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเป็นระยะระยะแบบนี้ล่ะค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ